สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนทุกคนในช่อง Archita Station เลยนะคะ เราอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยชีก็กำลังจะเดินนะคะ เข้าสู่เทศกาลงาน Summer Sonic Festival ปี 2023 นะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นการซื้อตั๋วล่วงหน้าเกือบปีเลยนะคะ ซึ่งมันยากนิดนึงเพราะว่ามันเป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลย อย่าคาดหวังกับการที่จะขอความช่วยเหลือจาก staff ใดๆ เพราะว่า staff ที่นี่ก็คือไม่สามารถพูดภาษาอังกฤษได้นะคะ ชีบอกเลยว่าชีอาจจะไม่มาแล้ว เพราะว่า
You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up.
ซึ่งเทศกาลนี้เนี่ยจริงๆแล้วเขามีการจัดมาตั้งแต่ปี
Secure the bag, yeah, I get the bus.
2542 โดยรวมแล้วเนี่ยประมาณ 21 ปี แต่ว่ามีไม่ได้จัด 2 ปีนะคะ ก็คือช่วงโควิดค่ะ หารีวิวยากมากๆ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ทุกคนฟังแบบละเอียดเลยนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็คือรีบนะคะ เดินเข้า festival เพราะว่าจะมีคนไทยมาโชว์ด้วยนะคะ ก็คือคุณอิงค์วรันธรนะคะ แต่ตอนนี้ใกล้จะเที่ยงแล้ว และยังไม่ได้แลกบัตรต่างๆเลยนะคะ ในเรื่องของราคาแล้วก็บรรยากาศด้านในเนี่ย เดี๋ยวเราไปรีวิวให้ฟังกันเรื่อยๆตลอดทั้งคลิปเลยกันค่ะ ไป ตรงนี้นะคะก็จะเป็นมุมที่ชื่อว่า Oasis ค่ะ ก็จะมีจุดให้ถ่ายรูปต่างๆนะคะ แล้วก็เรายังไม่ทันได้แลก wristband เลยนะ แล้วก็ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงตรงแล้วก็คือคุณอิงขึ้นแล้วนะคะ แต่ชีบอกเลยว่าชีหาไม่เจอโคตรงงเลย Information Center อยู่ตรงไหนอะเฮ้ยนั่นปะนั่นปะนั่นปะแล้วแบบมันเปิดไม่ได้อะมันน่าจะเขียนว่า close คือทุกอย่างก็คือเดาล้วนนะคะแล้วดูหน้าชีตอนนี้ดิ ยังไม่ทันได้ถ่ายรูปไม่ได้อะไรเลยอะหลังชีเปียกโคตรแล้วก็คิดเลยว่ามางานนี้ก็คือดำแน่นอนแบบบอกเลยว่า 100%เหมือนมาหาเรื่องให้ตัวเองเลยเนาะอันนี้ Mountain Stage แกฉันหา information ก่อน ระหว่างเดินก็เหมือนมีการแบบโปรยหิมะมาด้วย โอ้โหเย็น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 ตอนนี้ก็ยังคงเดินหาโอ้ย information อยู่ทุกคน เอางี้นะ มาถาม staff staff ก็งงเด้อว่า information อยู่ตรงไหน ได้ ticket มาแล้ว แล้วความพีคคือ ticket แม่งอยู่หน้า Sonic Stage ที่อิงอยู่เลยตอนนี้คือเที่ยง 34 นะคะ เดี๋ยวเรารีบไปกันอิงอยู่บนนี้นะคะ ตอนนี้คือหาเจอแล้ว แล้วเป็นเวลาประมาณเที่ยง 34 นะคะ เขากำลังจะพาไปหาคนที่พูดภาษาอังกฤษได้ แล้วทีเนี้ยเหมือนประมาณว่าเขาบอกว่าอิงอะไปแล้ว สรุปก็คือว่าชีดูอิงไม่ทันนะคะ คือเสียใจเพราะว่ารู้สึกว่าอยากมาให้กำลังใจอ่ะ คือคนมันก็ไม่ได้เยอะด้วยอ่ะ ถ้าเขาได้เห็นว่าแบบคนไทยมาดูเขาอะเขาน่าจะแบบดีใจมากๆอะไรอย่างเงี้ย สำหรับห้องน้ำนะคะทุกคนมันก็จะเป็นช่องๆอย่างนี้ แต่ว่าเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำใน stadium นะคะทุกคน ตรงนี้เหมือนเขาจะมีจุดแบบ จิตรกรนะคะ มา paint สีนะคะ แต่ว่าทุกอันเนี่ยจะเหมือนมีธีมก็คือธีม Summer Sonic นะคะ ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาประมาณแบบบ่าย 2แล้วนะคะ หลังจากที่เราผิดหวังอิงมา ก็เลยให้พิซซ่าปลอบใจเรานะคะ 500 500 แล้วก็ 400 เยนนะคะ ส่วนน้ำเนี่ยชีซื้อมา 300ถึง500 เยนประมาณนี้นะคะ ค่ะก็จริงๆที่เนี่ยศิลปินไทยที่เคยมาเล่นเนี่ยก็จะมี POP นะคะ ก็คือวงพี่นพพรชำนิที่แห่งนี้ยังมีความรักอยู่ อันนั้นแหละก็คือ POP ใช่ไหมแล้วก็มีภูมิภูริศนะคะ เคยมาแล้วก็มีแซมอภิวัตก็มา อย่างปีนี้ก็มีมิลลิกับอิงค์วรันธรนะคะ แต่ต้องบอกเลยว่า Summer Sonic อะทุกคนคือมันจัด 2 ที่ก็คือมีที่โตเกียวกับโอซาก้านะคะ ซึ่งชีอะเลือกมาที่โอซาก้าเพราะว่าคิดว่าคนจะน้อยกว่าปรากฏว่าไม่น้อยเลยค่ะ ก็คือแบบคนเยอะมากๆ ซึ่งที่เนี่ยความยากของการเดินทางชีรู้สึกว่ามันไม่ใช่เป็นพื้นที่ใหญ่ที่เป็นพื้นที่เปล่าที่เราพร้อมจะเดินแบบชึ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 บไปมุมไหนก็ได้อะแต่อันเนี้ยมันจะมีแบบ ตามถนนตามอะไรต้องมีการข้ามถนนจะว่าง่ายก็ง่าย แต่ว่าจะว่ายากก็ยากก็คือเราไม่สามารถเดินลัดเดินเลาะได้อะส่วนของอาหารเนี่ยมันก็คือต้องแยกออกมาจากส่วนของคอนเสิร์ตแต่ว่าที่เนี่ยเขาจะไม่เคร่งเรื่องน้ำดื่มค่ะทุกคนก็คือสามารถเอาเข้าไปดูได้ แล้วก็ดื่มได้ แต่ว่าที่เคร่งมากๆเลยค่ะ คือเมื่อกี้นี้เนี่ยชีดูคอนเสิร์ตคือสิ่งที่peak เลยคือทุกคนไม่มีใครหยิบกล้องโทรศัพท์ขึ้นมาเลย คือเรียกได้ว่า 5%เลยอะค่ะที่หยิบกล้องขึ้นมาถ่ายก็ดีค่ะทำให้เราเนี่ยมีreaction กับศิลปินได้แบบเต็มที่ 100%มากกว่าดูผ่านหลังหน้าจอนะคะ แล้วก็เดินมาเรื่อยๆนะคะ ตรงส่วนตรงกลางที่ชีบอกว่ามันเป็น Oasis อะค่ะ ก็คือมันจะมีแบบร้านทำผมตรงนี้ด้วยนะคะ ก็คือ Sonic Beauty Hair นะคะ ตรงเนี้ยมีนวดด้วยนะคะ ส่วนป้ายเนี่ยก็คือต้อง verb to down 100% คิดว่า
10 นาที
10 นาที 1,000 เยนสำหรับการไปรีวิวพวก festival ต่างๆ เนี่ยก็สามารถดูได้ในช่อง Archita Station เลย ลอง search เอา Vlog Coachella Vlog Wonderfood แล้วก็เดี๋ยวเดือนตุลาก็จะมีไป festival อีก แต่อีกอันนึงเนี่ยก็จะเป็นแบบชาวร็อกและก็ฝากติดตามแล้วกัน ตรงเนี้ยมันเป็นจุดที่ให้เราอะวางตั้งกล้องเพื่อแบบถ่ายได้อะเฮ้ยแล้วมันดีงามมากเลยอะมันแบบมันพอดีมากเป็นจังหวะอะเรามาลองเซลฟี่กันหนึ่งสักหนึ่ง
You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up.
และนี่นะคะก็เป็นอุปกรณ์ยังชีพของชีนะคะที่มาเวลามา festival นะคะ อันนี้ก็จะเป็นพัดลมนะคะพกพาแต่จริงๆแล้วเวลาไปถ้าเกิดเมืองหนาวอย่างเงี้ยหรือว่า festival ตอนหน้าหนาวก็ไม่ต้องนะคะ แล้วก็มีลูกอมนะคะไม่อยากกินน้ำบ่อยเดี๋ยวปวดฉี่ก็กินลูกอมให้สดชื่นเอานะคะ แล้วก็มีที่เขียนคิ้วนะคะ อันนี้ก็คือกันน้ำมีหงไทยนี่จำเป็นมากแล้วก็ลิปมาเติมนะคะทิชชู่แว่นตานะคะแล้วก็กันแดดค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นจุด merchandise นะคะขายพวกแบบของที่ระลึกต่างๆนะคะแต่ก็ต้องบอกเลยว่าร้อนมากนะคะชีก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะมาดูตอนเย็นนะแต่ตอนเย็นคนก็อาจจะเยอะกว่านี้อีก ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 3 แล้วนะคะ อันนี้นะคะก็คือ Ocean Stage นะคะ ที่เลียมกาลาเกอร์จะขึ้นstage นี้น่าจะเป็นเหมือนแบบ feel ว่า main stage ของที่นี่นะคะพรุ่งนี้วางแผนว่าจะมาสัก3โมงนะคะ รถไฟใต้ดินนะคะมันปิดแค่5ทุ่ม ฉะนั้นคอนเสิร์ตทุกอย่างอ่ะมันก็เลยเสร็จประมาณ3ทุ่มก็จบแล้วค่ะ ก็ควรจะต้องมาไวหน่อยนะ ชีว่าบ่าย2ไป3น่าจะกำลังดี ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแผนที่ของงานนี้นะคะ
I made you and I will not believe it. That things may find behind the door. So what's the matter with you? Beautiful, biblical, celestial. I shall play supernova in the sky.
Stage ต่อมานะคะ เราก็จะมา Mountain Stage นะคะ ก็ถือว่าเป็น stage ที่ใหญ่มากก็คืออยู่ใน stadium เลยนะคะ เออชีลืมไปบอกไปเลยว่าจริงๆ แล้ว Summer Sonic อ่ะ Blackpink เคยมาด้วยนะคะทุกคน แล้วก็ปีเนี้ย New Jeans ก็มาแต่ว่า New Jeans เนี่ย คือขึ้นร้องที่โตเกียวนะคะ ชีก็รู้สึกเสียดายมาก เพราะว่าอยากดู New Jeans กับมิลลิมาก อ่ะเดี๋ยวไปดูวง Baby Metal กันค่ะ เอาละค่ะทุกคนมาเจอกันนะคะสำหรับ Summer Sonic Music Festival นะคะใน Day 2 ค่ะ อากาศร้อนคือร้อนมากเลยแต่ว่าวันนี้คือชีก็ไม่พลาดที่จะเอาหมวกมาเอาร่มมาด้วยนะคะ ทุกคนก็จะใส่เหมือนแบบเป็นชุด summer หมดเลยนะคะ แต่อย่างชีเนี่ยก็คือแบบ summer บิกินี่ไปเลย ซึ่งส่วนมากเขาก็จะไม่ค่อยใส่ แล้วก็ makeup ก็แบบไม่ค่อย makeup เท่าไหร่เลยค่ะ เรียกได้ว่าชีรู้สึกว่าเทศกาลเนี้ยเขาไม่ได้ฮิตการแต่งตัวกัน แล้วก็ไม่ได้ฮิตการมาถ่ายรูปทำคอนเทนต์ขนาดนั้น แต่ว่าเน้นการมาดูโชว์จริง ๆนะคะวันนี้ก็คืออากาศร้อนร้อนมากๆ มันก็ไม่ได้แตกต่างจากประเทศไทยขนาดนั้นค่ะ แต่ว่าเหมือนเราร้อนอยู่อย่างนั้นน่ะ5-6 ชั่วโมงอะค่ะ ไม่สามารถหาแอร์ได้นะคะ
She spoke words of wisdom. To the basement people, the basement, and he surprises away you. And I can tell just what you want. You don't want to be alone.
ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปแล้วนะคะ ก็คือชีจะสรุปโดยรวมนะคะ เกี่ยวกับเทศกาล Summer Sonic นะคะ หรือว่าเทศกาลดนตรีนะคะที่ญี่ปุ่นนะคะ มันก็จะมี 2 เทศกาลหลักๆ ใหญ่ๆ เลยนะคะ ก็คือ Summer Sonic Festival นะคะ กับ Fuji Rock นะคะ เท่าที่ชีทราบมานะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นการซื้อตั๋วล่วงหน้าเกือบปีเลยนะคะ ซึ่งตอนที่ชีซื้อตั๋วเนี่ยก็คือเหมือนโคเชล่าเลย เราจะยังไม่รู้line up ว่าจะมีใครมาขึ้นบ้าง โชคดีที่ชีอ่ะเหมือนซื้อตั้งแต่ก่อนเขาขายตั๋ว มันก็เลยแบบได้มาในราคาที่ถือว่าถูกมากก็คือประมาณคนละ 33,000 เยนค่ะ ไอตั๋วที่เราได้มาเนี่ยมันเป็นตั๋วที่เป็นตั๋วเข้างานเทศกาลอย่างเดียว แต่มันจะไม่รวมตั๋วบัส ค่าโรงแรม ค่าตั๋วเครื่องบิน ฉะนั้นที่ขอมาสรุปคร่าวๆสำหรับคนที่อยากมา ตีให้ค่าตั๋วเครื่องบิน 30,000 บาท ค่าที่พักที่ญี่ปุ่นมันก็ค่อนข้างที่จะถูกแล้ว แต่ว่าเราจะนอนระดับไหนเนาะ แต่ชีก็ตีให้คร่าวๆอ่ะอาจจะ 20,000ละกันเป็น 50,000เนาะ แล้วก็จะมีค่าอาหารจิปาถะอีกวัน10,000ความยากของการซื้อตั๋วรถบัสเนี่ยคือมันต้องซื้อในลอสัน ร้านสะดวกซื้อของที่ญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งมันก็จะมีเหมือนตู้ให้เราไปกดเหมือนอารมณ์เหมือนตู้ ATM ค่ะที่เราต้องกดซื้อบัตรที่นั่น ซึ่งมันยากนิดนึงเพราะว่ามันเป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลย ฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครที่มีโอกาสได้แบบมากับเพื่อนญี่ปุ่นหรืออะไรญี่ปุ่นเนี่ยมันอาจจะง่ายกว่าเนาะ โรงแรมรวมบัสรวมอาหารทุกอย่างชีว่า 60,000 อยู่ เพราะว่าเทศกาลดนตรีไม่แพง ค่าอาหารค่าเครื่องดื่มในนั้นไม่สูง แล้วก็เขาจะเริ่มไวจบไวนะคะ ก็คือจะอยู่ที่ประมาณเที่ยงไปจนถึงประมาณ4 ทุ่มก็จบแล้วเราเนี่ยจำเป็นต้องนั่งรถไฟกลับอีกทีหนึ่งคือเรานั่งบัสมาส่งที่รถไฟใช่ป่ะแล้วรถไฟก็กลับโรงแรม ซึ่งรถไฟที่เนี่ยมันก็จะปิด5 ทุ่มก็เลยทำให้เทศกาลมันก็จะจบไวนะคะ วันแรกที่ชีไปเนี่ยชีอาจจะแบบมีอารมณ์เยอะนิดนึงใน vlog เนื่องจากว่าโลกอยู่ตอนนั้นคือเรารีบอะทุกคน เพราะว่าเราก็ไม่เคยมาแล้วก็ไม่รู้เลยว่ามันเริ่มไวขนาดนี้อะค่ะแล้วศิลปินไทยเนี่ยดันขึ้นมาเป็นแบบวงที่2นะคะ ถ้าจะแนะนำสำหรับคนที่อยากจะมา Music Festival อ่ะชีคิดว่าอย่างแรกเลยอ่ะคือควรดูรีวิวมาให้ละเอียดก่อน อย่างชีวันนี้ชีบอกเลยว่า vlog เนี้ยชีไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคนจะดูไหม แต่ว่าชีรู้สึกว่าเหมือนมาชี้มาคลำทางให้ก่อน แล้วเจออะไรที่ผิดพลาดทุกคนจะได้กันไว้ ไม่ต้องแบบมาเจอแบบชี้มันจะเสียเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งแนะนำว่าถ้าจะมาแลกทุกอย่างให้พร้อม แล้วก็ดูเลยว่าศิลปินที่เราจะไปเนี่ยอยู่ stage ไหน เพราะเขาจะมีหลากหลาย stage แล้วให้เราอะมุ่งหน้าไปที่นั่นเลย แล้วก็ดูแผนที่ให้ละเอียด ซึ่งแผนที่เนี่ยมันก็จะมี 2 เวอร์ชันเป็นแผนที่ภาษาอังกฤษกับแผนที่ภาษา ญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็อย่าคาดหวังกับการที่จะขอความช่วยเหลือจาก staff หรือใดๆ เพราะว่า staff ที่นี่ก็คือไม่สามารถพูดภาษาอังกฤษได้นะคะว่าคนญี่ปุ่นก็คือต้องเคารพในเขาด้วยนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราก็มาเที่ยวที่ประเทศเขาเนาะ ตั้งสติก่อนสตาร์ทก็จะได้ไม่ผิดพลาดแบบชีเนาะ ถามว่าชีจะมาอีกไหมชีบอกเลยว่าชีอาจจะไม่มาแล้ว เพราะว่าอากาศร้อนมาก แต่ว่าถ้าเจอวงไหนที่ชอบจริง ๆ ที่แบบเขามาขึ้นเป็น headline up อาจจะมา แต่ก็ต้องบอกเลยว่าเขาจะจัด 2 เมืองค่ะ จะมีโตเกียวกับโอซาก้า ซึ่งตอนที่เราซื้อบัตรเนี่ย เราสามารถเลือกได้เลยว่าจะไปโตเกียวหรือโอซาก้า แต่ว่าโตเกียวเนี่ยจะเป็นบัตรที่หมดไวกว่า ซึ่งต้องแจ้งเลยว่าตอนแรกชีคิดว่าเขาจะเป็นวงเหมือนกันเป๊ะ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  คือเขาจัดวันเดียวกันเลยเสาร์อาทิตย์เหมือนวงมันจะสลับกัน แต่ว่าก็จะมีบางวงที่ชีอะไม่ได้ดูอย่างมิลลี่อย่าง NewJeans ที่ชีเซ็งมาก อันนี้ก็ต้องแจ้งก่อนเลยว่าชีมาฝั่งโอซาก้า ไม่แน่ใจว่าฝั่งโตเกียวเนี่ยเขาจะแต่งกันแบบไหนนะคะอ่ะก็เป็นประมาณนี้แล้วกันสำหรับใครที่มีคอมเมนต์เดี๋ยวจะถามคอมเมนต์มาละกันนะชีอาจจะพูดไม่ครบ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย